สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel JEK DIY นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำการตรวจซ่อมแอมป์จิ๋วบลูทูธนะครับรุ่นนี้นะครับจากคำถามที่สอบถามผมเข้ามานะฮะว่าอาการ LED ไม่ติดนะครับ มีวิธีการตรวจซ่อมยังไงนะฮะ
ก่อนอื่นเราต้องแยกก่อนนะครับว่า เราใช้ไฟอะไรอยู่นะครับ เราจะมี ทั้งไฟ DC แล้วก็ไฟ AC นะฮะ ในการใช้งาน ไฟไม่ติดเพราะว่าใช้ไฟ AC หรือว่าไฟไม่ติดเพราะว่าใช้ไฟ DC เราต้อง แยกให้ออกก่อนนะครับ ในกรณีที่ ไฟไม่ติดเพราะใช้ไฟบ้านหรือไฟ AC นะครับเราก็ มาเช็ค ในส่วนของภาค Switching Power Supply นะครับ จุดนี้คือจุด Switching Power Supply นะครับ ผมแยก ข้อที่ 1 ก่อนนะครับคือ Switching Power Supply ว่ามีไฟหรือเปล่านะครับในส่วนนี้นะฮะนี่นะครับ จะสวิตช์จาก 220 โวลต์เป็น 12 โวลต์นะครับ ผ่านหม้อแปลงนะฮะตัวนี้นะครับ แต่ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับในการตรวจซ่อม ถ้าเราจะวัดไฟนะครับเพราะว่าไฟ 220 โวลต์ จะอันตรายนะฮะ เดี๋ยวผมจะ สาธิตการวัดไฟให้ดูนะครับในส่วนของ ไฟ 220 โวลต์ switching มาเป็นไฟ DC นะครับ ซึ่ง ตัวนี้จะเปิดปิดได้นะครับตัวนี้ on off ไฟ 220 โวลต์ผ่านสวิตช์ตัวนี้นะฮะ ในส่วนของ DC คือเสียบตรงเข้าไปคือทำงานเลย แต่บอร์ดนี้นะฮะผม modify สวิตช์ตัวนี้นะครับเป็นตัวตัดต่อไฟ DC นะครับ จะต่างจากสวิตช์ที่มาจากเดิมๆนะครับ ครับสำหรับบอร์ดนี้เป็นบอร์ดที่ผมซ่อมเสร็จแล้วนะครับก็เจอปัญหา อาการ LED ไม่ติดเหมือนกันนะฮะ พอดีมีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับสอบถามเข้ามานะครับว่า มีวิธีการซ่อมยังไง ผมก็เลยอาจจะต่อเป็นคลิปแล้วกันนะฮะจะได้ง่ายเป็นแนวทางในการตรวจเช็คนะครับ จะป้อนไฟเลยนะครับ นี่นะครับไฟ 220 โวลต์ เดี๋ยวผมจะเช็คไฟ 220 โวลต์ก่อน เดี๋ยวผมเปิดสวิตช์ไว้เลยนะครับเดี๋ยวจะ on สวิตช์จากปลั๊กนะครับตัวนี้นะครับ ถ้าเราเสียบปลั๊กแล้วนะครับจุดนี้จะอันตรายนะฮะ เอาตั้งมิเตอร์ไว้ในย่าน 700 AC ถ้าใช้มิเตอร์ตัวนี้นะครับ เราเสียบปลั๊กนะครับ on สวิตช์นะครับ แต่ตัวนี้ไฟเข้าอยู่นะครับเพราะว่าผมซ่อมเสร็จแล้วนะฮะตัวนี้ เดี๋ยวจะวัดไฟให้ดูนะครับ ถ้าเกิดไฟไม่ติดเราเช็คยังไงนะฮะ ถ้าเปิดสวิตช์เสร็จแล้วไฟไม่ติดนะครับ อันดับแรกเลยก็ เรื่องสายไฟนะครับ เราตรวจสอบ ไปก่อนเลยนะครับว่าสายขาดหรือเปล่าแล้วก็ถ้าสายไม่ขาด นะครับก็มาวัดไฟ คาปา ครับคาปาที่ rectify มาแล้วนะครับเป็นไฟกระแสตรงแล้วนะครับจากไฟ220โวลต์เดี๋ยวผมจะวัดไฟ220โวลต์ให้ดูก่อน นี่นะฮะเห็นไหมฮะ ในจุดปลั๊กมีไฟ220โวลต์นะครับ ปลั๊กมีไฟ220โวลต์ พอผ่าน bridge ไดโอดนะครับจะมี bridge ไดโอดนะครับแปลงมาเป็นไฟ300โวลต์นะครับมาเข้า คาปาฟิลเตอร์นะครับไฟ300นะครับเป็นไฟ DC แล้วนะฮะก็ต้องหมุนมิเตอร์นะครับมาในย่านของ DC โวลต์นะครับ ก็จะเป็น 1,000 โวลต์นะครับ นี่ ย่าน DC โวลต์นะฮะ ก็จะวัดนะครับ นี่เห็นไหมฮะ นี่เดี๋ยววัดให้ถูกขั้วนะครับ นะครับ313โวลต์นะครับ นี่310โวลต์กว่าๆนะฮะ ไฟภาคจ่ายไฟนะครับต้องได้ไฟ AC 200 โวลต์แล้วก็ไฟ DC 300 โวลต์ก่อนนะครับคร่าวๆนะฮะ ก่อนที่จะ switching ผ่านมาทางนี้นะครับ พอเราได้ไฟแล้วนะครับ ภาคจ่ายไฟไฟเข้าเราก็ต้องมาเช็คไฟออกฝั่งเป็น DC นะฮะ ว่ามีไฟออกหรือเปล่านะครับ ไฟที่ออกมานะครับจะเป็น ไฟ AC ก่อนนะครับมาผ่านไดโอดตัวหนึ่งนะฮะ มาผ่านไดโอดตัวหนึ่งทำหน้าที่ rectify ไฟ AC เป็นไฟ DC อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะฮะคือไดโอดตัวนี้นะครับ นี่นะครับไดโอดตัวนี้นะฮะนี่นะครับ ไดโอดตัวนี้เข้าแอโนดออกแคโทดนะครับ มาฟิลเตอร์ด้วยคาปานี่นะครับคาปา1,000ไมโคร 1,000ไมโครนะครับนี่นะฮะ1,000ไมโคร35โวลต์นะครับน่าจะประมาณนี้นะฮะนี่นะครับ ฟิลเตอร์ออกมาเดี๋ยวมาวัดไฟขาออกดูนะครับ วัดไฟ ตั้งไว้ในย่าน20โวลต์ DC นะฮะนี่นะครับ ไฟที่วัดได้นะครับ19โวลต์ DC นะฮะ ครับแสดงว่าไฟ DC ที่ใช้จาก switching คือ19โวลต์ DC ก็หมายความว่า switching ทำงานได้ปกติมีไฟ DC ออกนะฮะ ถ้าไฟ LED ไม่กระพริบหรือว่าไฟไม่ LED ไม่เข้าเราก็เช็คไล่วงจรตามไฟไปเรื่อยๆนะครับ เราต้องไล่ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะรื้อบอร์ดออกให้เห็นชัดๆนะครับ แล้วก็ จะตัดไฟ 220 โวลต์ออกนะครับแล้วก็เราจะทำการวัดไฟ DC แล้วก็เช็ควงจร ภาค DC ไปเลยนะครับเพราะว่า AC คือปกติแล้วนะครับ ก็จะปิดสวิตช์ถอดปลั๊กเลยนะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะป้อนแบตแล้วก็วัดไฟจากแบตนะครับ นะครับผมจะป้อนแบตเข้าตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวถอดบอร์ดนี้ให้ดูชัดๆก่อนนะครับ นี่นะฮะก็คือคาปาที่เราเช็คตอนแรกนะครับนี่นะฮะเช็ค DC นะครับ สังเกตว่าไฟก็จะโยงขึ้นมาหาบอร์ดภาค Input นะครับในส่วนนี้คือบอร์ดภาค Input แล้วก็ไฟแสดงผลก็จะอยู่จุดนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าไฟมาไม่ถึงจุดนี้ไฟก็จะไม่ติดนะครับวงจรก็จะไม่ทำงาน ก็จะมีตั้งแต่ Input AUX นะครับ Flash Drive นะครับแล้วก็เป็น Micro SD card นะครับที่เลื่อนไฟ จากข้างนอกนะครับ แล้วก็จะมี ภาครับบลูทูธก็อยู่ข้างบนบอร์ดนี้นะครับ ถ้าไม่มีไฟมาเลี้ยงในจุดนี้ก็ ไฟไม่ติดนะครับ สังเกตว่า IC ตัวนี้นะครับ IC ตัวนี้ เป็น IC 7805 ก็แสดงว่าจากไฟ 19 โวลต์หรือว่าไฟ 12 โวลต์ที่ออกมาจากบอร์ดนี้นะครับ จะขึ้นมา เข้า IC Regulate นะครับให้เหลือ 5 โวลต์มาเลี้ยงวงจรภาค Input นะครับเราต้องเช็ค ไฟ เข้าที่ IC Regulate นะครับเป็นหลักนะครับในการตรวจเช็คนะฮะ เพราะว่าไฟ 19 โวลต์มีแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเริ่ม ต่อไฟ DC นะครับแล้วก็ค่อยๆวัดไฟมานะครับ ถ้าบอร์ดปกตินะครับถ้าเสียบไฟเข้านี่ก็ ไฟก็จะติดเลยนะครับแต่ว่าผม มาโมสวิตช์ ก็เลยจะต้อง on สวิตช์ด้วยนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับไฟติดนะครับ เดี๋ยวมาวัดไฟนะครับ เริ่มจากวัดไฟจากบอร์ดข้างล่างก่อน ครับขั้นตอนในการวัดไฟ DC นะครับ เราจะเริ่มต้นจากจุดที่เป็น แจ็ค DC ไฟเข้านะครับนี่นะฮะ แจ็ค DC ไฟเข้านะครับก็คือ แจ็คที่ติดอยู่กับบอร์ดนะครับ ขานี้นะครับจะเป็นลบนะครับนี่นะฮะขาที่ติด อยู่ด้านล่างนี้นะฮะจะเป็นลบขาในจะเป็นบวกนะครับ ไฟจะต้องได้เท่ากับไฟที่มาจากแบตนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับเริ่มต้นจากแบตเลยนะครับนี่นะฮะคือเริ่มต้นจากแบต 12นะฮะผมใช้แบต12โวลต์นะครับในการ เป็นแหล่งจ่ายนะครับไฟ12โวลต์ จากแบตนะครับและเข้ามาในบอร์ด เราก็ ใช้สายสีดำนะครับจับที่ขั้วลบนะครับตรงนี้คือขั้วลบนะครับดูตามผมไปเลยนะฮะขั้วลบ ก็ขั้วบวกคือขานี้นะครับของแจ็คนะครับ12โวลต์นะครับ12โวลต์นะครับก็จะผ่านไดโอดนะครับด้านบนนะครับ ผ่านไดโอดด้านบน มาเข้า ไดโอดอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มาจาก switching นะครับที่ผมให้ดูตอนแรกนะครับ นะฮะก็จะได้12โวลต์เหมือนกันนะครับ นะฮะ เราจะใช้สีดำยึดจากขั้วลบเลยก็ได้หรือว่าจะมายึดที่ขั้วลบของคาปาฟิลเตอร์ที่ผมให้ดูตอนแรกนะครับนี่นะฮะ วัดตรงนี้เลยก็ได้นี่นะฮะก็จะได้12โวลต์เท่ากันนะครับนี่นะฮะ เบื้องต้นไฟในจุดนี้จะต้องได้เท่ากับแหล่งจ่ายนะครับ ถ้าแหล่งจ่ายเรา19โวลต์ไฟจุดนี้ก็จะเป็น19โวลต์นะครับ นี่นะฮะ พอมีไฟแล้วนะครับ ไฟก็จะวิ่งมาเข้า ซ็อกเก็ตที่ไปเลี้ยงบอร์ด ซ็อกเก็ตที่ไปเลี้ยงบอร์ด input นะครับคือบอร์ดนี้นะฮะจะมีไฟ เท่ากับแหล่งจ่ายขึ้นมานะฮะนี่นะครับคือซ็อกเก็ตตัวนี้นะครับที่มีสายตัวนี้นะฮะ ก็มาจากจุดนี้นะครับ มีอยู่4ขานะครับ อยู่4ขา จะผ่านอะไร จะผ่าน ตัวต้านทานจะผ่านไดโอดนะครับ แต่ว่าในจุดนี้ต้องมีไฟนะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดู จุดนี้ต้องมีไฟเท่าแหล่งจ่าย ผมจะยึด กาวไว้ตรงนี้นะครับ เนี่ยนี่คือ ไฟบวก12โวลต์ นี่คือคาปานะครับ แล้วก็จะผ่าน ตัวต้านทานนะครับผ่านตัวต้านทานมาเข้าซ็อกเก็ต ตัวนี้ นี่นะครับ เข้าซ็อกเก็ตตัวนี้นะครับจะเหลืออยู่8โวลต์นะครับ ไฟจะเหลืออยู่8โวลต์ เพราะว่าเขาจะผ่าน ตัวต้านทานลดไฟลงมาอีกนะครับขึ้นมาเพราะว่าไฟ จากบอร์ดนะครับ ซ็อกเก็ตตัวนี้นะครับจะมาหา ขาซ็อกเก็ตตัวบนอีกทีหนึ่งนะครับนี่นะฮะ หาขานี้เลยนะครับนี่นะครับ หาขานี้นะฮะนี่นะครับ เดี๋ยววัดไฟเลยนะครับ ก็มาวัดไฟ จากบอร์ดข้างล่างนะครับจะมาหา ขานี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ไฟ8โวลต์เหมือนกันนะครับนี่นะฮะไฟ8โวลต์มา8โวลต์มา ก็จะผ่านมาครับ มาเข้า IC มาเข้า IC 7805 นะครับคือ IC ตัวนี้นะครับ เข้า IC 7805 นะครับ นี่นะฮะ แล้ว regulate ลงเหลือ 5 โวลต์ เพื่อที่จะเลี้ยงวงจร Input นะครับ นี่นะฮะนี่เลยครับนี่นะครับ ไฟ 5 โวลต์นะครับ เงื่อนไขของการ ซ่อมจะต้องมีไฟตามนี้นะครับ ส่วนใหญ่นะฮะ ถ้ามีไฟเข้าไม่มีไฟออกก็ IC ตัวนี้พังช็อตนะครับนี่นะฮะ ส่วนใหญ่นะครับ IC ตัวนี้จะพังนะครับ มีไฟ 8 โวลต์เข้าแต่ไม่มีไฟออก นะครับก็แสดงว่า IC ตัวนี้เสียนะฮะ หรือว่าอาจจะเกิดการช็อตนะครับ ผมเคยเจอว่า ลายวงจรตัวนี้นะครับขาด เพราะว่าช็อตนะครับแล้วก็ลายขาด นี่นะฮะลายขาด แต่ว่า IC ไม่พังนะครับ IC มีไฟออกนะครับแต่ว่าออกไปช็อตลงกาว ต่อแล้วก็หายนะฮะสำหรับจุดนี้นะครับ5 โวลต์ ถ้าไฟจุดนี้ไม่มีนะครับคือไฟไม่ติดเลยนะครับ จะ มาเลี้ยงนะครับภาค Input ทั้งหมดเลยนะครับนี่นะ นี่ครับจะเขียนไว้ว่าบวก5โวลต์นะครับในจุดนี้นะฮะ เดี๋ยวผมปลดไฟออกให้ดูนะครับ ครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับในกรณีที่ไฟ5โวลต์มีแล้วนะครับ แต่ว่าลายวงจรขาดตรงนี้นะฮะ ผมปลดให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับลายวงจรขาด นี่นะครับลายวงจรขาด ไฟไม่ติดนะครับนี่เห็นไหมฮะ ไม่มีไฟ5โวลต์เลี้ยงวงจร ทั้งบลูทูธทั้ง MP3 นะครับ ไม่มีไฟเลี้ยงนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะต่อวงจรกลับคืนนะครับ ถ้า ไฟนะครับ เข้าแล้ว เสียงยังไม่ดังอีกนะครับเราก็จะต้องมาดูภาคขยายนะครับ ภาคขยายก็จะมาที่ IC ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น IC ภาคขยายนะครับนี่นะฮะ ด้านล่างนี้นะฮะเป็น IC ภาคขยายนะครับ เรามาวัดไฟเลี้ยงนะครับคาปา2ตัวนี้เป็นคาปาที่ผมโมก่อนหน้านี้นะครับจริงๆเขาจะมีคาปาตัวเล็กกว่านี้นะครับ เราจะวัดไฟเลี้ยง IC ขยายก็คือ2ตัวนี้แหละฮะ นี่ครับ ก็วัดว่ามีไฟเท่าไหร่นะครับวัดตัวไหนก็ได้นะครับสองตัวนี้จะขนานกันนะครับเขาแยก ออกมาไว้แยกกันเฉยๆนะครับ สมมติว่า ไฟเข้ากระพริบแล้วแต่ว่าเสียงยังไม่มีนะฮะ เดี๋ยววัดไฟภาคขยายนะครับ วัดที่คาปาตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น ground นะครับเส้นใหญ่ๆนี้คือ ground นะครับลายวงจรใหญ่ๆคือ ground นี่12โวลต์นะครับตัวนี้คือไฟเลี้ยงภาคขยายนะครับ แล้วก็คาปา อีกฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ12โวลต์นะครับ ไฟในจุดนี้ก็ต้องมีนะครับ ถ้ามีไฟแล้วนะครับ ไม่มีเสียงออกนะครับ มีแนวโน้มว่า IC จะพังนะครับ ก็เกิดขึ้นได้นะครับบางทีเราใช้ โหลดเยอะๆนะครับหรือว่าใช้พวกลำโพงเยอะๆโอห์มต่ำๆนะครับ IC ก็ไหม้ได้นะฮะ นี่ครับหลักๆก็แยกเป็น2ส่วนนะครับ ไฟ8โวลต์ขึ้นไปเลี้ยงบอร์ด Input นะครับ นี่นะแล้วก็ไฟลงไปเลี้ยงภาคขยายนะครับ เท่ากับแหล่งจ่ายนะครับหรือ12โวลต์นะครับตัวนี้ นี่นะครับ นี่ ตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะเสียได้นะครับบางครั้ง นี่นะฮะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงเป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่จะลองซ่อมเองนะครับท่านผู้ชมที่มีเครื่องมือ มิเตอร์วัดไฟแล้วก็มีพื้นฐานในการ วัดไฟนะครับก็จะลองดูก็ได้นะครับแต่คลิปนี้ก็ค่อนข้างจะยาวหน่อยนะฮะ ยังไงก็ถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับ Channel JEK DIY ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ